I like me better when I'm with you.
Hey yo what's up man เราอยู่กับช่อง Big X Boss Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้นี่ครับ น้องน้ำตาลเราถึงระยะที่ต้องไปเช็คแล้ว นั่นคือระยะ นี่ครับมาดูเลย ระยะ 8,000 โลนั่นเองครับผม ตรงนี้แล้วก็ 8,000 โลเรียบร้อยแล้ว ครับ เราจะเอาน้องน้ำตาลคันนี้เราไปเช็คระยะ 8,000 โลที่ศูนย์ TKC กำแพงเพชรนะครับผม แล้วก็นิวก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับไม่ต้องสนใจ ไป let's go นี่ถึงศูนย์ TKC แล้วนะครับผม ไป เรามาดูเลยเดี๋ยว อันนี้มัน 8,000 โลอะพี่
8,000 โลก็จะมีน้ำมันเครื่อง
ครับ ครับ
มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้าย แล้วเดี๋ยวพี่ดูพวกกรองอากาศกับกรอง
โอเคครับ
CPU ให้ด้วย ถ้าเกิดว่ามันสกปรกก็เดี๋ยวพี่แจ้งอีกทีก็แล้วกัน
ได้ครับผม โอเคครับ โอเคครับ ตามนั้นเลย เดี๋ยวรอพี่มาเปลี่ยนกัน อันนี้ 8,000 โลมันก็เข้าเช็ค
มี
อันนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่อไปเช็ค
อ๋อ
เช็คระบบฟิลเตอร์
ครับผม อย่างนี้นี่มันปกติไหมพี่อ๋อ
นี่เราก็บันทึกก่อนแล้วค่อยลบ
ครับผม อ๋อรถมีอะไรนี่คือมันจะบันทึกไว้เลยทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันจะขึ้นเตือน อันนี้ก็คือหน้าฟังก์ชันนะครับ
ครับผม
ทุกอย่างที่ตรวจสอบ
โอเคครับตามนี้เลย จะของยามาฮ่านี่คือถ้าแบบเช็คตามระยะที่มานี่คือ มันจะไม่เสียค่านี้ใช่ไหม ไม่เสียค่าแรงใช่ปะ
ใช่ครับ
ที่5 ปีใช่ไหม
5 ปี50,000 โลถ้าอยู่ในการรับประกันนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
อ่า
ก็จะฟรีค่าแรงตลอดเลย
ใช่ครับ
อืม ตั้งแบบระยะเท่าไหร่แบบเกินคือแบบคือเกิน8,000ไป9,000นี่คือเสียแล้วใช่ไหม
ก็ไม่นะครับถ้าอยู่ในการรับประกันก็ไม่เสีย
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับ
5 ปี50,000 โลครับ
ครับผมครับผมครับ ครับคุณแฟนเรียบร้อย 8000 โลนี่เราเริ่มมาเช็คกรองอากาศแล้วนะ
ใช่ครับ เช็คก่อนด้วยครับก่อนที่มัน จะเข้าไปตัดข้างใน
เรามาดูกรองอากาศเรากันว่าเป็นยังไง
มีกรองอากาศกับกรอง CVT ครับ
อ๋อ
กรอง CVT ก็กรองสายพาน
ครับผม
ครับ
แล้วสายพานนี่เปลี่ยนตอนประมาณกี่โล
ก็ในระยะ24,000ครับ
24,000
ใช่ครับ ระยะ8,000กับ12,000ก็จะมีพวกเช็คพวกกรองอากาศกรอง CVT ว่ามันสมควรเปลี่ยนไหม
ครับผม อ๋อครับ
โช้คหลัง รั่วแล้วนะครับ
อ๋อเนี่ย
ใช่ครับ
น่าจะไม่ค่อยได้ล้างด้วยนะฝุ่นมัน
ใช่
โช้คหลังรั่วนะครับ8,000
อาจจะเป็นคราบน้ำมันก็ได้ครับ
ใช่ ครับ อย่างนี้นี่คนเปลี่ยนเลย
ใช่ครับ
โอเคครับ ค่ากรองนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่
กองก็ตอนนี้น่าจะ160 150 บาท
160 150 บาท
ใช่ครับกอง CVT ก็ประมาณ104ประมาณ45 บาท
อ๋อครับ
แล้วก็จะมีเช็คหัวเทียนตามระยะ
ครับ
แต่อันนี้ลูกค้าได้ใช้งานหนักนะครับ
อันนี้ก็ใช้วิ่งไลน์แมนพอได้อยู่พี่
อ๋อวิ่งไลแมนก็
ใช่ครับ
น้ำมันโช้คก็รับน้ำหนักเยอะ อยู่ที่เราเติมยางรถด้วยครับ
อ๋อ ครับผม
ถ้ายางแข็งไปก็โช้คทำงานเยอะ
อ๋อ
ประมาณนี้
โอเคครับ
แต่ต้องตามสเปคเขาครับ
อืม
ข้างใน
โอ้
ทีเดียว ครับเช็คเลยถ้าจะให้อยู่ยาวๆนะครับพวกโช้ค
ลุยมาเลย <laughs> ครับ
ถ้าเติมแข็งไปก็ทำงานหนัก
ครับอ๋อถ้าเราแบบวิ่งยังไงก็เติมพอดีพอดีดีกว่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เราก็เติมแข็งไปหน่อย <laughs> น่าจะแข็งเอาแหละ
ใช่ครับโช้คก็ทำงานหนักครับ
ครับ
หน้าหลังเหมือนกันเลย ญี่ปุ่นนะครับ
ครับประมาณนั้นนี่400 กว่าบาท
400 กว่าบาทรวมกรองอากาศกรอง
ครับ
CVT
ครับผม
แล้วก็น้ำมันเครื่องแล้วก็เฟืองท้าย
อ๋อครับ
ครับ
ก็ถือว่าโอเคราคา <laughs> ธรรมดา
ครับ รวมราคายามาฮ่าเลยครับ
ครับผม
เราไม่สามารถเพิ่มได้
อ๋อใช่
ใช่ครับ
แต่ถ้าแบบไปซ่อมร้านนี่ก็ว่าอีกเรื่อง
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นราคาปกติของเขาเลยนะ
ใช่ เราได้ของแท้ด้วย
ครับผม บางทีไปซ่อมร้านอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้ฮะ
ใช่ครับ
ศูนย์ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ เข้าศูนย์ตามระยะดีกว่า
ใช่ครับ
กดหัวเทียนให้นะครับ สภาพเอาเรื่อง ถ้าโช้คหลังรั่วนี่มันแบบควรเปลี่ยนไหมพี่หรือแบบใช้ต่อได้อีกไหม
ก็อันนี้มันยังรั่วไม่มากครับ
ครับผม
ถ้ารั่วมากมันจะเยิ้มไปเลยครับ
อ๋อน้ำมันมันจะเยิ้มเลยใช่ไหมอันนั้นก็ควรเปลี่ยนแล้วนะถ้าอย่างนั้น
เยิ้มสุดเลยใช่ครับ ให้มันรั่วมากกว่านี้ก่อนครับ ค่อยเปลี่ยนครับ
อันนี้ยังพอใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ลองล้างไว้ก่อนครับ
ครับผม
ล้างแล้วก็ไปลองใช้ว่ามันรั่วไหมถ้ารั่วอีกก็ ควรเปลี่ยน
ครับผมควรเปลี่ยน
เพราะรถมันใช้งานหนัก
ครับผม ถ้าที่ศูนย์นี่แพงนะพี่โชค
โช้คเหรอครับประมาณ900กว่าบาท
900กว่าบาท
รวมเปลี่ยนก็ ประมาณ1,000ครับ
ครับผม1,000
แต่นี้สึกหรอในการใช้งาน ก็เคลมไม่ได้ครับสึกหรอในการใช้งาน
อ๋อเขียนไม่ได้อืม
ใช่พวกเบรกในกอง
อ๋อ
ที่สึกหรอในการใช้งานยางประมาณนี้ครับ
ครับผม ถือว่าตามสภาพของมันไป
ใช่ครับ ระบบเครื่องยนต์ต่างแล้วก็พวกระบบสายไฟก็5 ปีให้มันลง
อ๋อครับ
อันไหนถึงก้อนนะครับ
อย่างนี้ถือว่าดำไหมพี่
ดำครับ
ดำเลยใช่ไหม แล้วเราแบบขับไลน์แมนเงี้ยเราควรมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆไหม หรือแบบตามระยะพออย่างเงี้ย
ก็สัก ถ้าลูกค้าขี่ทุกวันเนี่ยสักเดือนนึงก็ถ่ายทีก็ได้ครับ
ครับ อ๋อ
ถ้าระยะโลยังไม่ถึง
ครับ
ครับ
มันจะออกเป็นสีฟ้าๆเหรอ
ใช่ครับ
เอาน้ำใน
เป็นสารครับ
อ๋อครับ
สารของมัน
ถ้าแบบมาตรฐานเลยนี่เติมประมาณเท่าไหร่
อย่างหน้าประมาณ29ครับ
หน้า29 หลัง
หลัง 33
33อ๋อหน้า29หลัง33
เพราะว่าถ้ายางมันร้อนมันก็มีแรงดันครับ
อ๋อครับผม
ใช่
มาศูนย์เขาก็ตรวจให้หมดครับยางเยิงหัวเทียนอะไร มาได้ครับ TKC กำแพงเพชร จริงลูกค้ามานั่งรอตรงนี้ได้ครับ ข้างในเป็นห้องแอร์นะครับ อันนี้เราอยากมาถ่ายรถเราเลยมายืนดูพี่เขาทำงานนะ อันนี้เรียบร้อยนะพี่นะ
เรียบร้อยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ อันนี้มีบริการล้างรถให้ด้วย
ใช่ครับ อัดฉีดให้นิดหน่อยครับ
ล้างอาชีพให้นิดหน่อยด้วยนะครับผมโอ้โหบริการดีมาก แล้วเราดูใหม่เลยทีเดียวเชียว แล้วเราจ่ายตังค์นะครับ ครับผม นะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วครับกับการพาน้องน้ำตาลเราไปเช็คระยะ 8,000 โล ที่ศูนย์บริการ TKC กำแพงเพชรนะครับบอกได้เลยว่าบริการดีมากนะครับผมแล้วก็มี ล้างรถอาชีพให้เราด้วยนะครับ เห็นรถเราเลอะนิดหน่อยครับ ก็นั่นแหละครับแต่เรามาดูว่าเราเสียค่าอะไรไปบ้างครับ แล้วก็กี่บาทมาดูใบเสร็จกันเลยครับนี่ครับผมใบเสร็จรวมทั้งสิ้น 437 บาทนะครับผมครับเรามาดูรายการก็จะมี นี่เลยเช็คระยะ 8,000 น้ำมันนะครับผม น้ำมันเฟืองท้ายไส้กรองอากาศแล้วก็ไส้กรองอะไรเนี่ยนะอีกอย่างนึงครับ นี่นะครับราคาศูนย์นะครับตามนี้เลย โอเค ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับรถเล็กใครที่จะซื้อมาใช้งานแบบผมบางผมนี่ก็ไว้ใช้งานวิ่ง Grab วิ่ง LINE MAN นะครับก็ถือว่าค่า service โอเคครับ ไม่แพงครับเขาก็มีบริการล้างรถให้ด้วยนะครับ อาชีพเป็นไงกลับมาสวยเลยทีเดียวเชียวครับน้องน้ำตาลเรา เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปพาน้องแกนน้ำตาลเราไปเช็คระยะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราครับ This is Boss Channel ครับแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ